เลยวะ <laughs> บุกป่าเลย โอ้โหบุกป่าเลยแม่ซี่เอ้ยมาเบิ่งเอา ลูกชายเจ้าลักกินหญ้าเขามาหากินหญ้าเลยวะแซ่บบ่ครับโอ้โห สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ เขาป่าอีกแล้วอีหยังพ่อใหญ่พริก โอ้ จอบเบิ่งสร้างหน่อยรักกินหญ้าเพิ่นวะ โอ้เขามาหากินหญ้าน้ำปลาเลยวะ <laughs> บุกป่าเลย โอ้โหบุกป่าเลยแม่ซี่เอ้ยมาเบิ่งเอา ลูกชายเจ้าลักกินหญ้าเขามาหากินหญ้าเลยวะ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ โอ้ หากินหญ้าอ่อน หากินหญ้าอ่อน แซ่บบ่ครับโอ้โห เอ้ย ผายลมผายลม พุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปกินทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นลูกไปทางพุ่นเร็วเร็วเร็วมิ่งมิ่ง ไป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 ทางพุ่นไปทางพุ่นทางพี่บ่ได้ยันตกโถส้วมนี่เร็ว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  เออไปทางพุ่นออกไปทางพุ่นไปกินพุ่น อยู่พุ่นก็ บ่อึดบ่อยากหญ้าอ่อน ไปออกไปลูกออกไป ไป เออไปออกไป ไปลูกออกไป บอกกิ๊กบอกง่ายๆตัวลูกหลา ไปไป โอ้ยกินหญ้าไง ผมหากินหญ้า แซ่บบ่ อร่อยไหมครับ อร่อยครับแม่อร่อยครับ อร่อยครับแม่อร่อยครับโอ้โห กินหญ้าเนาะ โอ้คัน คันแห้งติ โอ้โห พุ่นมึงมันถูอื้อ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  ไปไปลงไปหุ่นเออลงไปหุ่นไป โอ้ ออกไปออกไปลูกออกไป กินหญ้าอ่อน หญ้ากระสมกับโตเพิ่นนั่นแล้วเนาะ สมกับโตเพิ่นละหญ้าก็ได้ พุ่นเห็นพ่อใหญ่พริกแบกหญ้ามาแล้วน้ำก้นละบัดนี้ ไปกินหญ้าคือกันเด้บาดนี้อื้อ เอ้ย เจ้าเอาอันเสียกนี่เคี่ยนไว้กับอันนี้ เคี่ยนไว้กับอันนั้นมันจังสิบ่ฮะ เร็วเร็วไปแล้วไปใส่ ฮะ หืม หืมหืมหืม ไปใส่ว่ะ มาหาจอบของกินติ มาหาจ่องของกิน โอ้ อู้ โอ้โห เอา บ่ท่านถือน้ำก็ยังท่านแห้งแท้เนาะ ฟิงแดดฟิงแดดลูกฟิงแดด เอา ตักเบิ่ง ย่างวนอยู่เฮ็ดหยังน้อนี่น้อฮะ วนเฮ็ดหยัง คันติอื้อ โอ้อย่าหูแห้งหลายหูสิ เป็นบาดเป็นแผลได้ลูก มิ่ง ลมแห้ง บ่มีปัญญาสิกวาดกวาดแล้วก็เต็มคือเก่า รอให้มื้อใดเขาเซาลมพุ่นละจั่งสิได้เก็บ ได้กวาดใหม่ ไปไสครับ มิ่ง จะไปไหนครับจะไปไหน อืมอืม ย่างทวนลมแล้วเอาย่างอันโชว์ลมแล้วหนาวบ่ โอ้ย แฮ่แฮ่ไปไส มิ่ง ไปไส บ่ไปบ่ไป อืม อืมอืม เอากลับคืน กลับคืนกลับคืน ว้า ร่างเย็น ลมเอ้ย ลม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  เอาถูคักคัก โอ้โอ้โอ้โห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  ไล่ไกลแล้วไล่ไกลแล้ว ว้าย อืม แฮ่ โอ้ยไงไงได้ลูกไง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  ไง อืม อืม แน่แฮะแฮะ ไปใส่ จะไปไหน จะไปไหนครับ เออ มาแล้ว เห็นบ่คุณ โอ้ย ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แม่แม่ FC นิ่งอยู่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ